อีกตัวหนึ่งมันมี Siren Head ด้วยนะพี่กัสเดี๋ยวเราจะต้องจัดการ Siren Head ด้วยพี่กัสครับใช้สายตาเลเซอร์ เฮ้ยตุ้ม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 โอเคหนังสติ๊กยิงเลย หนังสติ๊กยิงเฮ้ย ตุ้ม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 โอเค
พ่อลูก
ไหนจุดตรงไหนอีกลูก เฮ้ยโอ้ เฮ้ยตุ้ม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 โอเคพี่กัสครับเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นไหมแม่มาเร็วเร็วเร็วพี่กัสแม่มาเร็ว เร็วพี่กัสตอนนี้พี่กัสโดนแม่ไดโนเสาร์กับ Siren Head วิ่งไล่ตามนะครับทุกคน พี่กัสต้องจัดการนะสติ๊กยิง ตุ้ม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 โอเค
ออกัสมาแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ออกัสด้วยนะครับ
เด็กนักเรียนตัวอ้วนจะเลิกเรียน สวัสดีคุณครูด้วยเอาน้องพ่อถือให้
สวัสดีครับ
สวัสดี ไป
กลับบ้านนะ
อะไรนะอยากกินหมูปิ้ง
อยู่ด้วยนะ
อยากกินหมูปิ้งใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวดูออกัสหนึ่งก่อน
กินแต่หมูปิ้งหลายกินกับอื่นแน่ หาผักหายังให้ย่ำเล่นแน่ ย่างคงย่างอย่างก็กัด
พี่การครับเขาเห็นไดโนเสาร์ตรงนั้นด้วยพี่การต้องจัดการให้พ่อก่อนนะไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลยใช้สายตาเลเซอร์ เฮ้ยตุ้ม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 โอเค เฮ้ยพี่การตรงนั้นอีกตัวหนึ่งมันมี Siren Head ด้วยนะพี่การเดี๋ยวเราจะต้องจัดการ Siren Head ด้วยพี่การครับใช้สายตาเลเซอร์ เฮ้ยตุ้ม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 โอเคพี่การครับเดี๋ยวเราจะไปสนามเด็กเล่นไปดูว่ามันมี Siren Head กับไดโนเสาร์มาบุกใช่ไหม
เป็นแบบนี้เหรอ
โอเคไอ้
ไปด้วย
เดี๋ยวพี่การจะขับมอเตอร์ไซค์ไปปราบ Siren Head กับไดโนเสาร์ใช่ไหม เฮ้ยพี่การเรามีนี่ด้วย นี่หนังสติ๊กเอาไว้ยิงไดโนเสาร์นะ
ไอ้ยาว
เออไดโนเสาร์อ่ะเอ้ยพี่กัสข้างหน้ามี Siren Head อีกตัวหนึ่งกัสยิงหนังสติ๊ก ยิงหนังสติ๊กใส่เลยเฮ้ยเออตุ้ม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 โอ้ไดโนเสาร์กับ Siren Head ตายแล้ว พี่กัสขับรถมาแล้วนะเนี่ยเฮ้ยพี่กัสตรงนั้นมีไดโนเสาร์อีกแล้วพี่กัสใช้สายตาเลเซอร์เฮ้ย ตุ้ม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 โอเค พี่กัสครับพี่กัสต้องปิดรถก่อนนะครับปิดยังไงบอกเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ก่อน เราปิดรถอ่ะโอ้มีสวิตช์ด้วยเอ๊รถดับแล้วพี่กัสเดี๋ยวเราไปดูตรงต้นไม้ตรงนั้นกันดีกว่าใช่ไหมเฮ้ยพี่กัสตรงนั้นมีไดโนเสาร์กับ Siren Head ด้วยมันมีไดโนเสาร์กับ Siren Head สองตัวตัวใหญ่มากเลยนะแบบ
อาป้าหนูจะไป
เฮ้ยตุ้ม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 โอเค
อาป้าหนูจะไปแอบมะมง
ครับ โอเค เฮ้ยตรงนี้อีกตัวหนึ่งพี่กัสใช้สายตาเลเซอร์แล้วเฮ้ย
ป้าพ่อไปด้วย
เฮ้ยตุ้ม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 โอเคพี่กัส ตอนตอนนี้เราให้พี่กัสพักกินน้ำก่อนเราเติมน้ำก่อนเติมน้ำก่อน เพราะว่าน้องน้องเหนื่อยครับน้องปราบไดโนเสาร์นะน้องมีหนังสติ๊กด้วยใช่ไหม
ไม่ไหว ไม่ไม่ไหว
อืม พี่พี่กัสครับข้างหน้าพี่กัสครับข้างหน้าพี่กัสมีไดโนเสาร์ใช้หนังสติ๊กยิงเลย หนังสติ๊กยิงเฮ้ย ตุ้ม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 โอเค
พ่อลูก
ไหนจุดตรงไหนอีกลูก
ผี
ใช่ไหมเฮ้ยหนังสติ๊กยิงเฮ้ยปึ๊ดโอ้ย เฮ้ยตุ้ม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 โอเค
มีขีดดูตา
ใช่ไหมผีลูกตาตรงนั้นพี่ทุกคนตรงนั้นมีผีลูกตาด้วยพี่กัสยิงหนังสติ๊กใส่เลยเฮ้ย ปึ๊ดโอ้ เฮ้ยตุ้ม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 โอเคพี่กัสครับเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นไหมเผื่อมีหินอุกกาบาตพี่กัสมาเร็ว พี่กัสเร็วตรงนี้มันเป็นป่าไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยมีไดโนเสาร์ตั้งหลายตัว
บาด
อะไรนะ
ผีกระบาดอยู่ตรงนั้น
ใช่ไหมหนังสติ๊กยิง หนังสติ๊ก ยิง ปึ๊บอุ้ย ตุ้ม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 โอเค
พ่อลูกไฟฟ้า
ใช่ไหมเฮ้ยพี่กัสนี่ไงหินอุกกาบาตพี่กัสมาดูก่อนเร็วนี่คือหินอุกกาบาตนะทุกคนนะที่มันตกมาจากฟ้าเลยเนี่ยพี่กัสมันตกมาได้ยังไงเนี่ยดูสิน้อง
มันตกราคามา
ใช่ไหมเฮ้ยพี่กัสตรงนั้นน่ะมีไดโนเสาร์กับไซเรนเฮดอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยตุ้ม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 โอเคพี่กัสครับแม่มาวิ่งก่อนแม่มาเร็วเร็วเร็วพี่กัสแม่มาเร็ว เร็วพี่กัสตอนนี้พี่กัสโดนแม่ไดโนเสาร์กับไซเรนเฮดวิ่งไล่ตามนะครับทุกคน พี่กัสต้องจัดการนะสติ๊กยิง ตุ้ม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 โอเค พี่กัสครับตอนนี้เราก็จัดการไดโนเสาร์กับไซเรนเฮดจนเรียบร้อยแล้วดีใจไหมเฮ้ พี่กัสดีใจไหมเฮ้พี่กัสเอาอาวุธของเรามาด้วย
เอามาให้
นี่คือหนังสติ๊กพิเศษนะไปยิงไดโนเสาร์กับไซเรนเฮดได้ด้วยนะเนี่ยนะตอนนี้พี่กัสจะกลับบ้านก็แล้วทุกคนนะ พี่กัสจะกลับบ้านแล้วเฮ้ย พี่กัสเหนื่อยครับทุกคน เอามาขึ้นรถมาขึ้นรถ นี่รถจักรรถซาเล้งของพี่กัสนะทุกคนนะ
มอง
ได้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 เดี๋ยวพี่กัสจะขับรถไปดู สนามเด็กเล่นใช่ไหม พี่กัสจะขับรถไปดูสนามเด็กเล่นใช่ไหมตอนนี้นักเรียนเลิกเรียนแล้วเนี่ยใช่ป่ะ
ด้วย
โอ้ตอนนี้ฝนก็จะตกกันทุกคนดูดิเมฆมืดมาแล้วว่าเฮ้ยพี่กัส พี่กัสเร็วสิ บิดดิ ตอนนี้พี่กัสกำลังจะพาพ่อเอกไปที่ที่มันมีไดโนเสาร์นะครับทุกคน พี่กัสขับรถเองนะทุกคนนะ รถกำลังเคลื่อนตัวไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคน โอ้ยชื่อน้องอะไรครับ
พี่น้องที่หนูดีค่ะ
ชื่อหนูดีนะครับชื่อน้องอะไรครับ
โฟกัส
ออกัสครับชื่อน้องอะไรครับ
น้องซุปค่ะ
น้องฟุกครับชื่อน้องอะไรครับ
Okay.
ไฟ
น้องลายนะครับชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ
พี่โม
กาโมนะครับเอาเอาเราลองมาต่อแถวเล่นสไลเดอร์กัน
เมื่อกี้ เกือบล้ม
ใช่ไหม มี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 มันจะมีเหล็กที่ว่ามันเป็นไอ้นี่ด้วยนะแหลมๆอ่ะแถวๆเนี้ยตอนนั้นอ่ะใครไม่รู้โดนบาด
เอาไว้จับ
ใช่ไหม เอาพี่กัสหลีกให้พี่เขาสไลเดอร์ลงมาก่อนเร็วปิ้วตุบ
ไปดิ ไม่เอาไป ใช่แล้ว
อ้าว เอาพี่การหลีกครับพี่การหลบครับ เฮ้ยพี่การหลบก่อนเดี๋ยวพี่ก็สไลเดอร์ออกมาแล้วเร็วเร็วเร็วอย่าขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ไม่ได้ต้องไปต่อแถวนะครับน่ะพี่พี่การขี้โกงอีกแล้วเห็นไหมไม่ยอมต่อแถวอ่ะ <laughs> ฟิว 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 เตรียมตัวฟิว เอาเตรียมตัว ฟิวตุก
เมื่อกี้อ่ะ
อากี้อะไรบาท
ตรงเนี้ย
ตอนนี้แม่แม่ยังไม่มารับใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดฝนตกแล้วเราต้องรีบเข้าไปในร่มนะครับเข้าไปในอาคารใช่ไหมครับ <laughs> เอาพี่กัสพี่กัสขึ้นทางผิดแล้ว เฮ้ยพี่กัสตรงนั้นนะมันมีไดโนเสาร์อีกแล้วพี่ครับใส่ตาเลเซอร์หน่อยเร็ว <laughs> ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออกัสน้องเล็กทางช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ออกัสขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย จุ๊บด้วย